สวัสดีครับ ต่อไปนะครับจะ ลองทำแบบ ไม่ตัดบ้างนะครับ จะเป็นแบบ ยืดๆออกมาจากตัวชิ้นงาน หรือตัว Object นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราไปที่คำสั่ง Model in Place ในที่นี้ <coughs> เราก็เลือกนะครับ Generic Model นะครับ หรือจะเลือกเป็น Structure Framing ก็ได้นะครับ Structure Framing ตามชื่อของคานนะก็ตัวนี้คือคาน ผมกดโอเค แล้วผมบอกว่าผมต้องการทำ Corbel ก็คือตั้งอาจจะเป็น CB1 นะครับ ทำการ set Work Plane ครับ ในที่นี้ Work Plane ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่หลังคาน เราเปลี่ยนเป็นที่ด้านข้างของคาน นะครับ ใช้คำสั่ง Extrusion ทำการ Sketch นะครับ Shape ที่ต้องการ นะครับ แล้วก็ เลือกขนาดให้ตามต้องการ เลือกขนาดของ Corbel ตามต้องการ นะครับถ้ารวมถึงระยะทางต่างๆก็ลองป้อนดู นะครับ ลองปรับค่าอะไรต่างๆดูของผมอยู่ประมาณนี้ กด finish นะครับ ตรงนี้เราบอกว่า Corbel ต้องการแค่ 150 พอ เราก็ปรับเป็น 150 นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วกด finish เลยครับ <coughs> นะครับ แล้วเราลองดูว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันจริงหรือเปล่าผมเลือกแค่นี้ แล้วผมลอง move ดู เห็นไหมฮะ Corbel ติดไปด้วย นะครับ